ศาลพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นจำคุก1 ปีไม่รอลงอาญาอดีตสภาเขตบางบอนและแนวร่วมนปช.ในคดีปลุกปั่นก่อความวุ่นวายขณะนี้เตรียมยื่นฎีกาครับ ศาลอาญานัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ 4 เป็นโจทยื่นฟ้องนายสมชายไพบูลย์อายุ 45 ปีอดีตสมาชิกสภาเขตบางบอนพรรคไทยรักไทยและแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.เป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินมั่วสุมกันตั้งแต่10 คนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองโดยมีอาวุธซึ่งเจ้าพนักงานสั่งให้เลิกแล้วไม่เลิก จากกรณีช่วงเดือนเมษายน 2553 จำเลยกับพวกชุมนุมที่เวทีผ่านฟ้าลีลาศเพื่อต่อต้านรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นโดยมีปืนพร้อมเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดทำร้ายเจ้าหน้าที่ทหารประชาชนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากรวมทั้งทรัพย์สินของทางราชการและประชาชนได้รับความเสียหาย โดยศาลพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นจำคุก1 ปีไม่รอลงอาญาฐานร่วมกันก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรและให้ประชาชนล่วงละเมิดต่อกฎหมายตามมาตรา 116 ด้านนายก่อแก้วพิกุลทองอดีตสสพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าได้หารือกับนายสมชายแล้วและจะขอยื่นประกันตัวเพื่อสู้คดีในชั้นฎีกาต่อไปซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการประกันตัว 3-4 วัน โดยวันนี้นายสมชายต้องถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำไปก่อนถ้าหากศาลได้รับทราบข้อมูลว่านายสมชายได้ถูกจำคุกระหว่างดำเนินคดีมาแล้วกว่า 8 เดือนจึงยังเหลือโทษอีก 3 เดือนเศษ ซึ่งเหลือโทษอยู่น้อยมากนะครับจึงคาดว่าศาลอาจพิจารณาให้ประกันตัว